โอเคโอ้โหแล้วรอบนี้เจอของดี บอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยเจอของดีแน่นอน มาครับโอ้ my god แล้วคนแรก เราต้องรีบจบเกมครับรอบนี้
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
เหมือนเราจะเจอของดีหรือเปล่าแล้วหกต่อสิบสองไง
เลือกการ์ดเลย ได้เล่นคนที่สอง
โอ้โห ยุนนา หก ห้า ห้า ซากุระ หก
สิบเอ็ด
โอ้โหการ์ด
ตาฉันแล้ว
การ์ดแบบว่า คือโอเค เราจะกดสี่ก่อนแล้วกันครับ
สี่
จะไม่เบิ้ลนะเป็นสี่ที่เงียบกริบไง ไปกดสิบเอ็ดไหม
สาม
ที่ฝ่ายจะเอาอะไรอ่ะ
การ์ดดวง
อู้เอาชาร์จเพิ่มครับ เอาชาร์จเพิ่มว่ะ
ตาฉันแล้ว
อืม
สิบ
สิบเราเอาอะไรเดี๋ยว
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
เราเอา เราเอาสลับเมืองก็ไม่ดีว่ะเอาชาร์จเหมือนกันไหมอะเอาดิเราก็เอาชาร์จเพิ่มเหมือนกันครับ
การ์ดดวง
อ่าถือว่าสวย เรียกฝ่ายหนึ่งครับใช้เบียร์ทิเซ่เลยไง จะได้ตามทันครับเอาชาร์จเพิ่มเนาะ คือกด อ่า
Double สี่
โอ้ย กดโลน่าครับแล้วก็กดสิบแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเบิ้ลสี่แล้วเหมือนจะใช้คอก คอกห้าดาวครับใช้ได้สี่ครั้ง แล้วครั้งแรกเขาใช้แล้วครับแล้วเจอลายที่สี่อย่างดี
สิบ
แล้วกดสิบไปสร้างแลนด์มาร์กไง
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
โอ้โห โอเคครับ คือเราก็จะกดสิบเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าเขามีซากุระไง
การ์ดดวง เก็บตาฉันแล้ว สิบ
แต่ไม่น่ามาปะวะหรือว่ามาเลย เดี๋ยวผมสร้างหลังใหญ่ไว้ก่อนจะมาปะล่ะ ถ้ามาก็มาเลยแล้วซากุระมาแล้วโอ้ยยังยัง แต่ไม่แน่นะกดยุนอาแล้วซากุระได้ครับซากุระใช้ได้สี่ครั้งเหรอโอ้โห
Double สิบสอง
อย่างเยอะ แล้วสิบสองแรกครับ สร้างหลังเล็กแล้วซากุระมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามันติดแล้วซากุระ มาไหมไม่มาวะ
ห้า
ยังนะยังไม่รีบยังไม่รีบ
ตาฉันแล้ว
โอเคครับก็เฮ้ยมีมีสลับเมืองมีสลับเมือง
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
สิบสองเหรอ สิบสองก็สวยอยู่นะ ได้ครับได้ครับสิบสองไม่แย่
ตาฉันแล้ว
อ่า
Double สิบสอง
กดสิบสองอีกทีปะ
ตาฉันแล้ว
หรือว่า หรือว่า กดสิบสองดีกว่าคือจริงๆแล้วไม่อยากจะสุ่มการ์ดดวงนะ เพราะว่าแม่มัน
ตาฉันแล้ว
มันมีนางฟ้าอยู่บนมือแล้วมันชอบ
Double สิบสอง
มาอีกแล้วอ่ะอย่านะเว้ย
การ์ดดวง
เยี่ยม very good
เลือก พื้นที่ที่จะดับไฟเลย
แล้วผมดับเลยไง แล้วผมดับเลยครับแล้วผมกดโดดมามาแต่ไกล
ตาฉันแล้ว
แปดสิบสี่ เอ็ม ยึดได้อยู่แล้วมาที่หก
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย หก
ผมขอ ซื้อต่อไง
สำเร็จ
ต้องอย่างนี้ครับ การ์ดดวงนะ แล้วกดเบียร์ทิเซ่แล้วครับอีกฝ่ายหนึ่งมาอีกแล้วเหรอเบียร์ทิเซ่ เหลืออีกครั้งเดียวครับโอ้โหแต่มันห้าดาวเนาะอย่างว่าใช้ได้สามครั้งครับแล้วเลือกการ์ดมาแล้วเป็นเบิ้ลสองโอ้
Double สอง
แย่แหละ และถ้าเขาใช้คอกสุ่มได้ลายที่สองนี่คือ งานหยาบ อย่าโผล่ลายที่สามนะ เฮ้ย ชัดเลย ชัดเลยวะ
สิบเอ็ด
แย่แล้ว แย่แล้วคือเขามีปัญหาของเขาคือไม่ใช่ดิไม่ใช่ปัญหาของเขาดิมันคือปัญหาของเราดิวะปัญหาของเราคือ
ตาฉันแล้ว
ถ้าเราลงสิบเอ็ดเนี่ยคือมัน มันมีซากุระไงอีกฝ่ายหนึ่งอะโอเคนะผมไม่ต้องคิดเยอะ
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
กดแม่งเลย ถ้าจะมาก็มาแล้วกัน เออเพราะว่ามีซากุระนี่ไง คือมันมีซากุระแล้วก็สามารถที่จะไปลายที่สามได้อะโอ้โหแล้วโดนแล้วครับ
Yes
โอ้โหแล้วคอกก็สุ่มได้แล้วเบียร์ทิเซ่ก็
ซื้อต่อไปแล้ว
เรียบร้อยครับ
หก
นี่ไง เราก็ไม่รู้นะว่าบนมือเขามีอะไรอ่ะ เรียบร้อยไง มาเลยครับ คนที่หนึ่งไง
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน เลือกการ์ดเลย
คนที่หนึ่งนี่คือเจ็ดว่ะ
เย่ได้เล่นคนแรก เล่นเลย
แล้วคนแรกก็เริ่มต้นเลยครับ กดเท่าไหร่อ่ะสิบถึงสิบสองเลยไหม
ตาฉันแล้ว
ลุ้นๆไปครับ เอออุ้ยเรามี
Double
เรียบร้อยครับ คืออีกฝั่งหนึ่งจะไม่สามารถกดสิบแล้วก็
ตาฉันแล้ว Double สอง
สิบสองได้เลย เฮ้ยแต่ แต่ก็ถ้าอยากกดก็มาได้นะ
ตาฉันแล้ว
สิบสอง เอ็ม เองแล้วก็มีเจ็ดไงครับยังไงก็ไม่เบิ้ลอยู่แล้ว
เจ็ด
อ่ามาสวยครับรอบนี้ มีออแลนด์มาร์กอีกแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งกดเก้าครับ
ตาฉันแล้ว
เอ่อ เราต้องกดห้าถึงเจ็ดเนาะ ไป ฝั่งหนึ่งมีนิโคด้วยเนาะนิโคแบบใช้ได้สามครั้งครับแล้วก็เออร์นันเดส
เจ็ด
สามลีโอนาร์โดสามนางฟ้าสาม
หก
เป็นสายสร้างแลนด์มาร์กอยู่แล้วนะครับ เอาว่ะแล้วตอนนี้เขาเบิ้ลอีกแล้วหรอไม่สิเขาเพิ่งเบิ้ลนี่หว่าไม่ใช่อีกแล้วแล้วเก้าไง เรามีสิบ กดนางฟ้าแล้วกดสิบ
ตาฉันแล้ว
อืม ไม่รู้ว่าสิบนี้จะเบิ้ลอีกหรือเปล่านะครับแล้วตอนนี้การ์ดดวงผมขึ้นมาแล้วนางฟ้า
การ์ดดวง ตาฉันแล้ว
ร้านค้ามีเอ้ย
double สิบ
เอ่อกดอะไรดีอ่ะกดเบติเซ่ก่อนดีกว่าครับอยากได้สิบอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เบติเซ่จัดสิบไหมผมหน่อย
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
แล้วจัดสิบสองเลยไงสิบสองก็ไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว
สองก็ได้ครับ
double สิบสอง
อ่าแต่ว่าไม่อยากได้นางฟ้านะ
การ์ดดวง
เฮ้ยอสังหาพุ่งก็ work อันนี้ก็ work ครับทำให้เขายึดยากขึ้นเนาะ
ตาฉันแล้ว
คือถ้าจะมายึดก็ต้องใช้นางฟ้านะครับแต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีนางฟ้านั่นแหละปัญหาแล้วผมมีอีกแล้วไงสิบสองของยุนอาครับไปลงพอดีเป๊ะเลย แล้วอีกฝ่ายหนึ่งกดแปดน่าจะมาแล้วแหละ น่าจะมีนางฟ้า
ตาฉันแล้ว
มา ขึ้นมือแล้ว ผมจะกดสิบสองเนาะ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ใช้เลยครับ
double สิบสอง
ใช้นางฟ้านะ
ใช้การ์ดป้องกันไหมป้องกัน
ใช้เลยครับเพราะว่ามีใบใหม่ขึ้นมาอีกแล้วครับ แล้วซื้อต่อ
ซื้อต่อสำเร็จ
แล้วขาดแค่เลขสองแต่มันไม่มีไงแต่เรามีลุ้นสิบถึงสิบสองครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วผมกดนางฟ้าอีกทีหนึ่งก่อน เป็นหลักประกันว่ายังไงเราก็ไม่โดนซื้อต่อแบบไม่โดน
การ์ดดวง ตาฉันแล้ว
สถานะดับไฟระยะไกลแล้วมาที่สิบไง
สร้างแลนด์มาร์ค
อื ม ที่สิบโอเค แล้วมีเดินใกล้อย่างสองถึงสี่ครับจริงๆแล้วออกอะไรก็ได้เนาะ สี่ก็ได้ครับสามก็ได้หรือเบิ้ลสองเบิ้ลสี่อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปครับแต่ตอนนี้เขากดนางฟ้าเรามาที่หกแล้วใช้การนางฟ้าทันทีครับ แน่นอนคูณสองยังไงก็ใช้อยู่แล้วปะเออมันแพง แต่เขามี comeback ก็คือเออเออร์นันเดสเนาะ
ลืมกดซื้อต่อไปแล้วอ่ะ ตาฉันแล้ว
ที่จะทำให้เราเนี่ย ให้กดสองสี่ก่อน
สี่
อ่าไม่เบิ้ลว่ะแต่ว่ายังมีลายสี่ให้ลุ้นครับ น่าจะกดเออร์นันเดสไหมไม่ใช่ครับกดนิโคเลยว่ะ กดนิโคก่อนครับแต่ลายสี่เรายังมีหวังอยู่นะอันนี้ลาย victory ครับลายสี่ยังมีหวังนะ ไปที่ ที่สิบ อืม ที่สิบก็น่าสนใจครับ
หก
อีกฝ่ายหนึ่งกดหกว่ะ ตอนนี้หกต่อเก้าครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วขอหน่อยเบทิเซ่ ดีๆเลยอะ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
แปดว่ะ แปดก็ได้
ตาฉันแล้ว
มาแปด
double แปด
แล้วก็ไม่มีอะไรให้ใช้เลยเนาะ เจ็ดหกเจ็ดถึงเก้าไม่ค่อย
ตาฉันแล้ว
work เท่าไหร่ผมจะใช้ สองถึงเจ็ดแล้วกันนะครับ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลยกระโดดสอง
สองถึงเจ็ดลงตรงนี้แล้วก็ รอบหน้าใช้ยุนอาสิบสองใช้เฮนรี่ต่อโอเค อ่ะได้แล้วเราได้แผนแล้วโอเคแล้วอีกฝ่ายหนึ่งใช้เออร์นันเดสเลยครับ ดูว่าเขาจะกันลายสี่ผมไหม น่าจะต้องกันแล้วแหละใช่ไหม สร้างลายสี่ครับอันเนี้ย นั่นไง และได้เดินอีกรอบหนึ่งครับ
สี่
สี่โอ้โหแล้วมีสุ่มสร้างแลนด์มาร์คด้วยครับ สุ่มสร้างอีกแล้ว
ตาฉันแล้ว
ลายที่สามนะคือเขาจะสุ่มลายที่สามสองหลังนั้นครับ
ตาฉันแล้ว
ห้าสิบห้าสิบนะแต่ก็คือลายที่สาม
double สิบสอง
ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วคือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วเรามาที่สิบสองครับแล้วก็ห้าถึงเจ็ดไม่น่ากดเท่าไหร่แล้วตอนนี้ผมน่าจะกดเฮนรี่ก่อนไง
ตาฉันแล้ว
มาแล้วไงเฮนรี่เอาเงินที่ลงไอ้นี่เรามาเอาคืนมาหน่อยน่าจะได้เยอะพอสมควรประมาณ เจ็ดสิบห้า เอ็ม
ตาฉันแล้ว
คุ้มจัดครับแล้วขอเบิ้ล
หก
ไม่เป็นไร มีเจ็ดถึงเก้ามีห้าถึงเจ็ดโอเคเราต้องกดห้าถึงเจ็ดครับแล้วอีกฝ่ายหนึ่งกดนางฟ้าก่อนเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาเลือกที่จะกดนางฟ้าก่อนที่จะ กดลีโอนะ เออ กดลีโอนาร์โดเฮ้ยแล้ว
สาม
โอ้โหสองถึงสี่แล้วมันลงที่สามไงผมเข้าใจครับ
ตาฉันแล้ว เจ็ด
เรียบร้อยเลยอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ว่าแต่เขาเดี๋ยวเหมือนมาอีกแล้วนะ เหมือนเราจะมีนะครับ งั้นต้องกดเจ็ดถึงเก้า
ห้าหนีจากเกาะร้างสำเร็จ
แล้วก็ไม่เอาห้าแล้วแน่นอนครับการนางฟ้าอีกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไง อืม
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วตาฉันแล้ว
ไปอยู่เก้าได้ไหมเพื่อนแบบลูกเต๋าแบบช่วยหน่อย
เก้า
โอเคมีแปดมีห้ามีสี่กดสี่น่าจะดีสุดครับ เพราะว่า ใช่ไหมวะ เพิ่มลุ้นด้วยเนาะเดี๋ยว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 โอเคสี่ดีสุดจริงอันนี้สี่ดีสุดจริงๆครับ
ห้า
เฮ้ยแล้วอีกโอ้โหแต่เรามีนางฟ้าไง เรามีนางฟ้าไงครับ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้ว
คือเขาใช้เราก็ใช้ได้เหมือนกัน
ตาฉันแล้ว
แล้วผมกดสี่เลยเบิ้ลไหมเอาดี
double สี่
เพราะเลขมันน้อยด้วยครับแล้วผมใช้การนางฟ้า
ใช้การ์ดป้องใช้การ์ดป้องกัน
ใช้การป้องกันโดยนางฟ้าแล้วมีเจ็ดไง
ตาฉันแล้ว
สิบสี่แต้มแล้วเรียบร้อยเลยครับเอานางฟ้าขึ้นมือแล้วกดเจ็ดก็ปิดเกมไง
การ์ดดวง เก็บตาฉันแล้ว
ไปครับสิบหกแต้ม
เจ็ด
สิบหกต่อสิบว่ะ เรียบร้อยครับ ชนะ point จบกันไป
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
<laughs>